Very Very TV.
สวัสดีครับ พบกับรายการ Very Very TV นะครับ กับช่วงนี้เลย Very Beauty by Arm นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่นำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเทรนด์การแต่งหน้า แล้วก็เคล็ดลับเทคนิคดีๆกับการแต่งหน้าให้ทุกคนได้สวย Make Over แบบสุดๆกันไปเลยทีเดียวนะครับ ไม่สวยไม่เลิศไม่ใช่ช่วงนี้แน่นอนครับ และในวันนี้สุดพิเศษเลยจริงๆครับ เพราะว่าวันนี้อาร์มไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนอาร์มต้องมีแขกรับเชิญและวันนี้ก็เป็นแขกรับเชิญที่มาจากทางบ้านด้วย ซึ่งก็เป็นน้องคนไหนครับ น้องคนนี้นั่นเอง สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องบอกก่อนว่าน้องเขามาจากไหนนี่คือเป็นน้องที่มาจากทางบ้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
น้องนี้นะฮะก็เป็นแฟนคลับที่ติดตามนะครับจากที่เทปแรกเราออกไปเนี่ยเราก็ได้ในแฟนเพจของเราก็ได้มีประกาศหานะครับ น้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนุกกับเราก็ส่งรูปภาพมาใช่ไหมแล้วน้องก็ส่งรูปมา เพื่อจะอยากมา make over กับอาร์มนะครับนี่น้องมาไกลมากๆนี่มาจากที่ไหนนะฮะ
มาจากมหาสารคาม
มาจากมหาสารคามใช่ไหมแล้วที่สำคัญน้องก็เป็นคนหนึ่งนะฮะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Very MWL ด้วยเนาะ
ใช่แล้ว
ถึงได้มีโอกาสดีๆ ถ้าเกิดน้องๆ คนไหนสนใจนะครับ อยากที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ร่วม Make Over และได้เจอพวกพี่ๆพี่เริ่มลิ้นพันกันแล้วค่ะน้องค่ะ <laughs> นี่อย่าไปกดดันนะคะนั่นแหละค่ะอยากเจอพวกพี่อย่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะติดตามกิจกรรมของเรานะครับ ได้ทาง Facebook แล้วกันเนาะ
ใช่แล้ว
Facebook อะไร
very very TV
ใช่ค่ะถูกต้องแล้ว Very Very TV นั่นเอง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นไม่เป็นไรนะคะครั้งแรกเดี๋ยวต่อไปก็คนก็จำได้แล้ว
ใช่แล้ว
แล้ววันนี้นะครับพี่ก็จะมาสอนแต่งหน้าง่ายๆนะครับน้องๆอยากได้ลุคแบบไหนเอ่ยวันนี้
อยากได้แบบพี่ออฟฟี่
พี่ออฟฟี่ใช่ไหมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยออฟฟี่ก็เป็นคนที่แต่งหน้าหลายลุคนะเขาเรียกว่านางมีรอยหน้านะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าถ้าเกิดเป็นเทรนด์ที่นางแต่งมากที่สุดนี่ก็จะเป็นแบบเกาหลีเนาะ
ใช่
แต่ว่าไปแล้วนี่พูดไปพูดมาเหมือนเห็นอะไรแบบอยู่แถวนี้เหมือนกันนะครับเฮียนจริงๆ อ่ะ
แต่งแบบเราเหรอ ใช่ เรา
พูดถึงนางนางก็มานะคะ
มาเลยอ่ะ
พอแล้วค่ะเราให้ดูเท่านี้นะคะไปได้แล้วไปช่วงของเธอได้แล้วค่ะ เดี๋ยวสักพักจะมีออฟฟี่คนที่สองมาคอยดูนะ เอาเราไปดูกันนะครับว่าแต่งแล้วเนี่ยจะเหมือนออฟฟี่หรือเปล่าไปดูกันเลย และก่อนการแต่งหน้าทุกครั้งครับอาก็ต้องเตรียมผิวหน้าให้พร้อมนะครับกับครีมบำรุงของผลิตภัณฑ์ Very MWL ครับซึ่งอาจจะเริ่มต้นจากการใช้เป็นตัวสเปรย์น้ำแร่ตัวนี้ฉีดในทั่วใบหน้าเพื่อเพิ่มความสดชื่นแล้วก็เป็นการเตรียมผิวให้พร้อมสำหรับการบำรุงนั่นเองอย่างแรกนะฮะอาก็จะฉีดไปเลย ฉีดไปไหน และหลังจากนั้นครับอาก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยรู้จักไหมเอ่ย อะไรคะ น้องเหมือนจะหลับนะครับแต่จริงๆไม่ได้หลับนะตัวนี้นะครับเป็นตัวเซรั่มหน้าเรียวที่โด่งดังนะครับในโซเชียลมากๆเลยตัวนี้ก็จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวและที่สำคัญครับเมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องเนี่ยจะช่วยทำให้ใบหน้าเรียวขึ้นด้วยนะเลิศมากๆทีนี้ก็จะใช้นะฮะบีบมานิดหนึ่ง และหลังจากนั้นครับเมื่อเราบำรุงผิวเรียบร้อยแล้วครับเราก็ต้องอย่าลืมปกป้องผิวจากแสงแดดด้วยครับวันนี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับตัวเลนดัฟนะฮะของ Very MWL เหมือนกันตัวนี้นะครับก็จะเป็นทั้ง primer แล้วก็เป็น sunscreen หรือว่ากันแดดในตัวด้วย เสร็จแล้วครับ หลังจากที่เรานะครับเมื่อกี้ก็ได้แอบเติมตาแล้วก็เติมคิ้วมาแล้วนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นสไตล์ออฟฟี่แล้วอย่างตาเนี่ยอันก็จะเน้นที่แบบว่าออกแนวตกๆนิดนึงนะครับซึ่งการตกๆเนี่ยก็จะทำให้ตาของเราเนี่ยเป็นรูปสระอีคว่ำลงมาอย่างเงี้ยซึ่งออฟฟี่ชอบมากเพราะมันจะทำให้ตามันดูแบ๊วนะครับแล้วก็เน้นขนตาฟูฟ่องแล้วก็บวกคิ้วหนานิดนึงนะครับก็จะรับกับตายิ่งทำให้ดูแบ๊วเข้าไปใหญ่เลยแล้วที่สำคัญครับนี่หลังจากที่ตาเสร็จแล้วอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันถ้าเกิดเราอยากจะหน้าเหมือนออฟฟี่นะคะ อยู่แถวนี้หรือเปล่าไม่รู้นะคะนั่นแหละค่ะเราก็ต้องใช้ bronzer นะครับในการทำให้หน้าเรียวเหมือนออฟฟี่แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเรียวเสมือนโดยที่ไม่ต้อง bronzer ก็ต้องอย่าลืมฮะใช้ตัวนี้เลยเซรั่มหน้าเรียวเป็นประจำครับรับรองว่าหน้าจะเรียวเหมือนพวกเรา V-Shape ทีนี้เอาเรามาดูก่อนว่าจริงๆเราเป็นคนมีปัญหาตรงไหนบ้าง
ตรงช่วงกรอบหน้า
ช่วงกรอบหน้ามัน
คือ มันจะไม่เท่ากันอยากให้พี่อาร์มช่วยแก้ปัญหาให้
เรื่องของกรอบหน้านะครับถ้าเรามาดูหน้าน้องเขาดีๆเนี่ยจริงๆแล้วหน้าของคนเราทุกคนมันไม่เท่ากันหรอกเราก็จะช่วยได้ในลักษณะหนึ่งอย่างแรกครับอาจจะใช้เป็น bronzer เลยปัดในลักษณะเฉียงนี้ครับให้เราดูดปากดูดวู้ใช่แล้วเราก็จะปัดลงมาอย่างนี้ หลังจากที่เรานะครับใช้ bronzer ในการที่ทำให้หน้าเราดูเรียวขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทำให้จมูกของเราเดี๋ยวดูมีสันมากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นครับอัมก็จะมาปัดแก้มนะครับด้วยสีชมพูอ่อนๆนะครับซึ่งจะทำให้หน้าของเรานั้นดูแบบว่าสดใสแล้วก็ดูวิ้งวิ้งนะฮะอย่างนี้จะใช้สีชมพูที่อ่อนๆเลย แล้วหลังจากนั้นครับอาร์มก็จะใช้ตัวไฮไลท์นี่แหละ ไล่สันจมูกอีกนิดนึง เสร็จแล้วฮะเราก็จะมาทาปากเลยนะครับซึ่งวิธีการทาปากเนี่ยถ้าเป็นออฟฟี่เราออฟฟี่จะทาแบบว่าให้มันดูเล็กๆนิดนึงเนาะซึ่งอาร์มก็จะลงโดยการใช้ลิปสีนูดนะครับหรือว่าที่อาร์มเคยบอกไปก็อาจจะใช้เป็นคอนซีลเลอร์ลงได้เหมือนกัน เราลงสีนูดแล้วครับอาก็จะใช้ลิปสีที่ออกสดๆนิดนึงเนี่ยทาด้านในนะครับ เพื่อทำให้ปากของเรานั้น ดูเล็กน่ารักแล้วก็ไม่ซีดจนเกินไป เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นการแต่งหน้านะครับเลียนแบบการแต่งหน้าของออฟฟี่นะครับเขาเรียกว่าเป็น inspiration หรือได้แรงบันดาลใจขึ้นมาจากการแต่งหน้าของออฟฟี่นะครับซึ่งการแต่งแบบนี้เนี่ยพอออกมาแต่ละคนเนี่ยเหมือนไม่เหมือนเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ว่าก็อยู่ที่โครงหน้าของแต่ละคนด้วยแล้วเนาะว่าแต่งออกมาจะเหมือนไม่เหมือนหรือเปล่าแต่ว่าแนวเนี้ยก็จะเป็นแนวที่ออฟฟี่ชอบแต่งบ่อยมากๆช่วงนี้นะครับหลังจากการแต่งหน้าทุกครั้งครับก็อย่าลืมนะถ้าอยากให้เครื่องสำอางติดทนติดนานนะครับอย่าลืมใช้ตัวนี้เลยกับตัวนะฮะคอลลาเจน mineral spray นะครับฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นการเซ็ตเครื่องสำอางทำให้อยู่ทนอยู่นานมากยิ่งขึ้นสำคัญมากเลย ฉีดอย่างนี้เลยครับ ถูกใจไหมครับ
ใจมากเลยค่ะ
ตายแล้วดูน้องหน้าดูถูกใจจริงๆหรือเปล่าไม่รู้
ใจจริงๆชอบมากเลย
ใช่ไหม โอเคนะครับขอบคุณมากๆเลยอันนี้ก็เรียกว่าไม่เหมือนมากไม่มากก็น้อยนะครับแต่ก็พยายามให้เหมือนมากที่สุดแล้วนะจ๊ะถ้าเกิดอยากเหมือนมากกว่านี้อย่าลืมนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ Very MWL หรือเซรั่มหน้าเรียวเรื่อยๆรับรองว่าหน้าสวยเรียวเป๊ะเหมือนออฟฟี่แน่นอนครับ
Very Very TV จัดกิจกรรมดีๆ เอาใจแฟนคลับมาให้ Make Over ในรายการ กับกูรูด้านความงาม Arm Makeup Artist ในช่วง Very Beauty by Arm กติกาง่ายๆ เพียงแค่คุณถ่ายรูปคู่กับขวดเซรั่ม พร้อมบอกเหตุผลว่าต้องการให้แก้ไขจุดบกพร่องตรงไหน สามารถดูรายละเอียดกิจกรรมร่วมสนุกเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Very Very TV อย่าลืมส่งกันมาให้เยอะๆนะครับ สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์จาก Very MWL เซรั่มหน้าเรียว Absolute Lifting Hya Serum สเปรย์น้ำแร่คอลลาเจน
Very Very TV.